กฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีพรบยาพรบอาหารนะครับพรบเครื่องสำอางนะครับพรบเครื่องสำอางและพรบเครื่องมือแพทย์นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ย section แรกก็พูดไปเยอะแล้วนะครับก็อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดละกันแต่เอาเป็นว่าแต่ละพรบเนี่ยมีการเขียนเรื่องการควบคุมการขายและการโฆษณาไว้ชัดเจนนะครับว่าอันไหนขายออนไลน์ได้อันไหนขายออนไลน์ไม่ได้นะครับอันไหนโฆษณา แบบไหนไม่ได้บ้างนะครับ นะครับนี่สิ่งที่ต้องพิจารณานะครับเวลาเราไปค้นหา ผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยนะครับว่ามันอันไหนผิดหรือไม่ผิดเนี่ยเราดูจากอะไรนะครับ เราก็จะดูจากสิ่งต่อไปนี้นะครับสมมุติว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์นี้เป็นยานะครับเมื่อกี้เราแยกได้แล้วเนาะว่าอันไหนคือเป็นยานะครับยาดูง่ายๆคือมันจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับรักษาโรคนะครับแล้วเลขทะเบียนเนี่ยมันจะเป็นเลขทะเบียนยานะครับ ถ้ายังแยกไม่ได้ต้องไปทบทวนเรื่องเลขทะเบียนยาอีกทีหนึ่งนะครับว่าโครงสร้างของเลขทะเบียนยามีลักษณะยังไงนะครับในสไลด์ผมก็มีถัดๆไปนะครับ นะครับนั้นยาอันตรายเนี่ยขายได้เฉพาะร้านขายยาแผนปัจจุบันอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับนั้นถ้าเห็นยามาขายออนไลน์ผิดแน่ๆนะครับอันนี้ผิดแน่ๆ ถัดมานะครับยาสามัญประจำบ้านขายได้ทุกที่แต่ขายออนไลน์ไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากว่าต้องขออนุญาตนะครับโฆษณาก็จะต้องมีเลขคท.มาแสดงนะครับว่าเลขขออนุญาตเขาคืออะไรนะครับและยาทุกชนิดต้องมีเลขทะเบียนยานะครับถ้าเราเห็นยาไม่มีเลขทะเบียนยาแต่เขาบอกเขาเป็นยาอันนั้นก็ผิดกฎหมายละนะครับ มันก็จะมีที่เป็นยาจริงๆนะแล้วทุกวันนี้นะครับแต่ไม่มีเลขทะเบียนยาที่เป็นของอย.ไทยนะครับก็มันก็มีนะครับเป็นคนแบบคิวเอาเข้ามาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วเอามาขายในไทยนะครับแบบเนี้ยนะครับถามว่าผิดไหม ผิดนะครับผิดเพราะว่า เป็นการนำเข้ายาโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับ อันนี้จะเป็นโครงสร้างของเลขทะเบียนตำรับยานะครับลักษณะเนี่ยเขาก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้เลยนะครับ มีตัวเลขนะครับแล้วก็มีอักษรอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นสไลด์สรุปผมผ่านไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเอาว่าอันไหนตัวอักษรอะไรเป็นยาอะไรนะครับนั้นเห็นโครงสร้างลักษณะเนี้ยตามหลังคำว่าเล็ก แล้วก็ NO แบบนี้นะครับคือ registry number เนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นเลขทะเบียนยานะครับมันจะเป็นยาสัตว์ ยาคน ยาแผนโบราณอะไรโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับนั้นเห็นโครงสร้างเนี้ยให้สงสัยว่าอันนี้เป็นยานะครับเพราะโครงสร้างนี้มาอยู่บนออนไลน์ ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายโอเคนะครับนี้สำหรับอาหารเสริมบ้างนะครับอาหารเสริมเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาคืออะไรหนึ่งคือมีเลขอย.นะครับ สองคือไม่โฆษณาสรรพคุณเกินจริงนะครับแล้วก็มีฉลากตามที่อย.กำหนดนะครับทีนี้ผมพูดถึงเรื่องเลขอย.ของอาหารเสริมนิดนึงนะครับ เลขอย.ของอาหารเสริมเนี่ย นะครับความหมายของการมีเลขอย.ของอาหารเสริมคืออะไรนะครับอันเนี้ยคนขายเนี่ยพยายามจะทำให้คนซื้อเนี่ยเข้าใจผิดอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมพูดให้ความรู้ไปด้วยเผื่อเราเอาไปให้ความรู้ใครมาสอบถามได้นะครับการที่อาหารเสริมมีเลขอย.เนี่ย ไม่ได้แปลว่า อาหารเสริมนั้นเนี่ยมีสรรพคุณตามที่คนขายกล่าวอ้างโอเคไหมครับคือคนขายชอบบอกว่าอย.รับรองอย.รับรองสมมุติ โฆษณาผลิตภัณฑ์กระเทียม เป็นกระเทียมน้ำมันกระเทียมนะครับบอกว่าอันนี้สามารถลดความดันได้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีอย.รับรอง ปุ๊บคนขายจะพยายามทำให้คนซื้อเข้าใจว่าเฮ้ยกิน น้ำมันกระเทียมแล้วเนี่ย มันลดความดันได้จริงแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับการที่อาหารเสริมมีเลขอย.เนี่ยหมายความว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี้ยได้ขออนุญาตอย.ในการผลิตและจำหน่ายนะครับ ในการผลิตและจำหน่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องแจ้งกับอย.เนี่ยจริงๆก็คือเขาก็แค่ส่งผลิตภัณฑ์ไป เผลอๆไม่ได้ส่งตัวจริงไม่ได้ซ้ำส่งฉลากรูปแพ็กเกจสินค้าส่งรายละเอียดว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างผลิตที่ไหนใครเป็นคนจัดจำหน่ายเท่านั้นเองนะครับอย.ก็มีหน้าที่รับทราบว่าอันเนี้ยนะครับ มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันนี้ขึ้นมาส่วนประกอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใครเป็นคนจัดจำหน่ายผลิตเท่านั้นนะครับอย.ไม่เคยไปตรวจสอบประสิทธิภาพว่ายาเห็นไหมนะครับอันนั้นคือความต่างนะครับแล้วก็ อย่างตัวที่จดทะเบียนยาเขาต้องมีเอกสารกำกับยามากับผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับแต่ทุกวันนี้ มันก็จะมีคนที่ขายวิตามินซีปริมาณสูงๆจะเอามาบอกว่าของตัวเองเป็นอาหารเสริมแล้วก็มาขายออนไลน์อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับจริงๆขายได้ไหมไม่ได้เพราะประเภทนั้นมันเป็นยานะครับโอเคส่วนอาหารเสริมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขียนสรรพคุณไม่ได้แต่คนขายอาหารเสริมก็ตอนขออนุญาตอย.เนี่ยนะครับ แพคเกจจิ้งเขากล่องขวดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีข้อความสรรพคุณหรอกครับแต่เขาก็ใช้เทคนิคทางการตลาดอย่างเช่น ไปเขียนไว้ตอนโฆษณาตอนขายไงเพราะอย.ไม่ค่อยได้ตรวจสอบเรื่องของการโฆษณานะครับหรือบางเจ้าแสบกว่านั้นอีกคือมีแผ่นพับเล็กๆนะครับอยู่ข้างในกล่องนะครับซึ่งอย.ไม่เห็นนะแต่คนซื้อเห็นเพราะคนซื้อเป็นคนซื้อไปแกะออกมาเจออย่างเงี้ยครับมีผมก็เคยเจอนะครับเพราะผมมีร้านยาด้วยอาหารเสริมบางอย่างเนี่ย เราไม่เคยแกะกล่องดูเลยเราก็ไม่รู้ว่า มีใบแทรกที่มันผิดกฎหมายอยู่นะครับจนคนไข้เอามาถามว่าอันเนี้ยมันดูแล้วมันน่ากลัวเงี้ยพอเราเห็นฉลาก เอกสารที่แทรกโอ้เราตกใจอ้าวเฮ้ยมันเป็นอาหารเสริมนี่นาเขียนว่าแบบลดอาการตกขาวอะไรอย่างนี้ได้ยังไงแบบโอ้โหถึงกับอึ้งอย่างเงี้ยเราก็ไปรู้ว่าตอนนั้นแล้วก็ค่อยไปดำเนินการแจ้งไอ้ประเภทแบบนั้นก็มีนะครับก็มีโอเคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของเลขอาหารเสริมจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์โลโก้อย.เห็นไหมนะครับเป็นรูปเหลี่ยมๆแบบนี้แล้วก็มีโครงสร้างแบบนี้นะครับแต่ว่าแต่ละเลขเนี่ยมันก็จะมีความหมายอยู่นะครับอันนี้ผมผ่านไปเลยนะครับก็ลองไปศึกษาทบทวนเอานะครับแต่ให้เห็นรู้ว่าถ้าเห็นสัญลักษณ์โลโก้อย.แบบนี้แล้วก็มีตัวเลขอยู่ในกรอบนะครับอันนี้คืออาหารเสริมนะครับ นะ หรือว่าอาหารนะครับอันนี้ฉลากอาหารนะครับเขาฉลากอาหารเสริมเขาก็จะระบุว่าจะต้องมีโครงสร้างอะไรบ้างนะครับมีข้อความสำคัญเห็นไหมแต่จะไม่สามารถเขียนสรรพคุณได้นะครับสำหรับอาหารเสริมนะครับบนฉลากนะครับเพราะนั้นผิดนะครับนี่ตัวอย่างข้อกำหนดโฆษณาผลิตภัณฑ์นะครับ เนี่ยนะครับว่าอาหารเสริมต้องแสดงอะไรบ้างนะครับแสดงสรรพคุณของอาหารนั้นนะครับไม่ให้สรรพคุณที่ไม่เป็นความจริงนะครับอันนี้ผมสรุปให้ไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้อันนี้แต่จริงๆอันนี้ก็สรุปมาแหละนะครับลองไปอ่านทบทวนดูได้นะครับตัวอย่างคำต้องห้ามนะครับในการโฆษณาผลิตภัณฑ์นะครับก็อย่างเช่นหายขาดนะครับปลอดภัยที่สุดเด็ดขาดฉับพลันอะไรเงี้ยพิชิตโรคร้าย แบบเนี้ยทำไม่ได้นะครับถ้ามีข้อความเหล่านี้ก็ถือว่าผิดนะครับนะฮะนี้อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับที่อย.เพิ่งประกาศเพิ่มเติมนะครับว่าแล้วก็สรุปมาใหม่เลยนะครับว่า คำและคำข้อความต้องห้ามเนี่ยที่ห้ามนำมาใช้ในการโฆษณาอาหารเสริมเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นคำที่ไม่อนุญาตให้โฆษณาคุณภาพคุณประโยชน์หรือสรรพคุณของอาหารนะครับเนี่ย เลิศที่สุดดีเลิศนะครับดีที่สุดนะครับเด็ดขาดหายห่วงนะครับ มีคำนี้ที่เป็นปัญหากันมากเขาเติมเข้ามาแล้วนะครับอย.รับรองปลอดภัยนะครับเพราะปกติอย.ไม่เคยรับรองให้ใครอยู่แล้วนะครับถ้าที่เป็นอาหารนะที่ไม่ใช่ยานะครับ เห็นผลเร็วนะครับมีคำพวกนี้ไม่ได้นะครับมีคำพวกนี้ไม่ได้ดังนั้นถ้าเราเห็นอาหารเสริมเขียนว่าอย.รับรองเนี่ยอันนี้ผิดนะครับผิดนะครับอันอีกอันนึงเนี่ยนะครับ ก็จะข้อความที่ไม่อนุญาตในการโฆษณานะครับหรือว่าสื่อให้เข้าใจได้ ในความหมายเดียวกันนะครับในความหมายเดียวกัน ความหมายอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่หลายกลุ่มนะครับอย่างเช่นที่ทำสื่อสรรพคุณไปในทางรักษาป้องกันนะบัดโรคหรือความเจ็บป่วยนะครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ข้อความพวกนี้ทุกวันนี้เราเจอเยอะเลยนะครับใช่ไหมลองอ่านดูนะครับเวลาเล่น Facebook เล่นอะไรเนี่ยนะครับแล้วเราเจอเขายิงโฆษณาขึ้นมาพวกอาหารเสริมเนี่ยทุกวันนี้เราเจอคำพวกนี้แหละนะครับทุกวันนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราอาจจะไม่รู้ว่ามันน่าจะผิดแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันผิดนะครับแน่ๆลดคอเลสเตอรอลนะลดความดันโลหิตนะครับลดไขมันในเส้นเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือดอย่างเงี้ยเขียนได้ไหมไม่ได้นะครับ ป้องกันก็ยังไม่ได้เลยนะครับป้องกันโรคหัวใจ โรคมะเร็งเนื้องอกป้องกันโรคเบาหวานได้ไหมก็เขียนไม่ได้นะครับแก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับรักษาโรคติดเชื้อนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยลองอ่านดูนะครับรักษาโรคริดสีดวงทวารรักษาโรคปอดอักเสบเนี่ยคำพวกนี้จริงๆเราเจอหมดเลยในอาหารเสริมที่ยิงโฆษณามาทุกวันนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งประเภทเกี่ยวกับระบบการทำงานของร่างกายล่ะคุณเนี่ยฟื้นฟูร่างกายเห็นไหมครับบำรุงสมองบำรุงประสาทนะครับเราก็จะเจอนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานเอาช่วงนี้ยิ่งเจอบ่อยเลยนะครับกับพวกกลุ่มพวกฟ้าทะลายโจรนะครับที่มาโฆษณาลักษณะแบบนี้นะครับ ถามว่าผิดทุกกรณีไหมไม่มันไม่ผิดทุกกรณีนะครับฟ้าทลายโจรที่จดทะเบียนเป็นยาแผนโบราณเขาเขียนลักษณะนี้ได้แต่อันที่เป็นไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณโฆษณาลักษณะนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับกลุ่มบำรุงเพศบำรุงกามล่ะเจอเยอะนะครับอันนี้ก็ เนี่ยเพิ่มสมรรถภาพชายหญิงนะครับแต่ทุกวันนี้เขาใช้คำอื่นนะครับที่ไม่ใช่คำ สุภาพลักษณะเนี่ย <laughs> เขาใช้คำโหดกว่านั้นอีกเดี๋ยวลองค้นๆดูก็จะเจอนะครับ นะครับปลุกความเป็นชายเซ็กอึดนะครับทุกวันนี้โหดมากนะครับถ้าผมยกตัวอย่างมาให้ดูของจริงนี่เจอเยอะนะครับหรือว่าความสวยงามนะครับอย่างเช่นลดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะครับกระชับรูขุมขนแก้ผมร่วงผมหงอกอะไรพวกนี้ก็อันนี้ก็ไม่ได้นะครับกลุ่มลดน้ำหนักล่ะนะครับกลุ่มลดน้ำหนักก็อย่างเช่นลดความอ้วนนะครับสลายไขมันในร่างกายดักจับไขมันอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้เห็นไหมจะเห็นว่าไอ้กลุ่มเนี่ยตั้งแต่ข้อ 2.1 ถึง 2.5 เนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มอาหารเสริมที่มีปัญหาแล้วก็คนขายอาหารเสริมกำลังทำตลาดออนไลน์อยู่ทุกวันนี้นะครับนั้นเดี๋ยวถ้าผมบอกว่าให้ลองไปหาผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาเนี่ยเราเอา keyword จากข้อความพวกนี้นะครับที่มีอยู่5อันเนี่ยไปลองค้นหาดูก็ได้นะครับว่าเจออะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับนี่สิ่งที่ต้องพิจารณาสำหรับเครื่องสำอางนะครับก็จะมีเลขที่ใบรับแจ้งนะครับคือมันต้องมีเลขที่ใบรับแจ้งนะครับ2คือไม่โฆษณาสรรพคุณเกินจริงนะครับ3คือมีฉลากตามที่อย.กำหนดนะครับ แล้วก็การ ข้อกำหนดเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการระบุส่วนประกอบนะครับแล้วก็ต้องมีอยู่จริงนะครับใช้ข้อความ ที่สื่อความหมายในขอบเขตของการใช้งานนะครับเพื่อ ว่ามันเป็นเครื่องสำอางก็อยู่ได้แค่ความสะอาดหรือเพื่อสุขอนามัยนะครับ เห็นไหมแล้วก็ห้ามโฆษณาว่ารับรองโดยคณะกรรมการอาหารและยาเหมือนกันนะครับทุกวันนี้คนก็ชอบเอาคำนี้ไปใช้นะครับแล้วก็คำต้องห้ามเช่นไร้สารเคมีไร้สารพิษนะครับ ลดการสร้างเม็ดสีผิวอะไรคำต่างๆเหล่านี้นะครับ พวกนี้ห้ามทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของฉลากเครื่องสำอางนะครับโอเคนะครับแล้วก็อันนี้สไลด์นี้จะมีข้อมูลสำคัญอยู่เยอะนะครับเป็นแผ่นจริงๆเป็นแผ่นพับของอย.ที่เขาทำแจกนะครับก็จะสรุปว่า ผลิตภัณฑ์อาหารต้องมีอะไรบ้างเครื่องสำอางต้องมีอะไรบ้างโครงสร้างเลขสารระบบของเขาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เราเอาไว้ใช้ดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนนะครับแล้วต้องมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับนี้ ช่องทางการกระทำผิดนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงรูปแบบของการกระทำผิดนะครับว่ามันจะมีรูปแบบอะไรบ้างนะครับนี่ช่องทางการกระทำผิดในปัจจุบันเนี่ยหลักๆคนผู้จัดจำหน่ายก็ใช้ช่องทางเหล่านี้นะครับ1คือ e-marketplace นะครับ e-marketplace ก็คือตลาด ที่มันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับก็คือเป็นที่ที่ หรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้คนเข้าไปเปิดร้านเพื่อขายของนะครับแล้วก็มีพวกสมาชิกเนี่ยเข้าไปซื้อของอีกทีหนึ่งนะครับพูดง่ายคือมันก็เป็นตลาดหน้าร้านแต่มันอยู่บนโลกออนไลน์นะครับหลักๆในเมืองไทยที่คนนิยมนี้ก็จะเป็น Lazada มี Shopee นะครับมี JD Central นะครับก็จริงๆก็ยังมีอีกหลายเจ้านะครับแต่ที่ฮิตๆก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็น3เจ้านี้นะครับ นอกจาก e-marketplace แล้วนะครับก็จะมี Social Network นะครับ Social Network ก็จะมี หลักๆก็จะมี Facebook นะครับ Facebook เนี่ยเขาก็จะมีทั้งในรูปของเป็นบุคคลนะครับที่มาโพสต์ในไทม์ไลน์ของตัวเองเพื่อขายของนะครับมีทำสร้างเป็นแฟนเพจขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะใช้แฟนเพจในการขายของหรือบางทีไลฟ์สดนะครับเพื่อจะโชว์สินค้าอย่างเงี้ยนะครับการไลฟ์สดเนี่ยก็มีไลฟ์ขายยาเหมือนกันนะครับ ไร้กาจมากเลยคือเขาแบบคนกระทำผิดนี่เขาทำทุกทางจริงนะครับนอกจากนั้นก็จะมี Facebook Ad ก็คือใช้เพจ Facebook แต่ยิงโฆษณามาหาเราโดยตรงอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นซึ่งโฆษณาที่ยิงมาเนี่ยตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับตรงกลุ่มเป้าหมายเพราะเขาสามารถที่จะกำหนด ช่วงอายุของเราความสนใจของเรานะครับ ลักษณะการทำงานหรือคือพฤติกรรมการใช้งานของเราในโลกออนไลน์เขายิงได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นซึ่งโฆษณาที่ยิงมาเนี่ยตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับตรงกลุ่มเป้าหมายเพราะเขาสามารถที่จะกำหนด ช่วงอายุของเราความสนใจของเรานะครับ ลักษณะการทำงานหรือคือพฤติกรรมการใช้งานของเราในโลกออนไลน์เขายิงได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยนะครับเวลาเขาเล่น Facebook โฆษณาที่เขาเห็นส่วนใหญ่คนที่ยิงมาก็จะยิงพวกอะไร ผลิตภัณฑ์รักษาสิวนะครับผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเพราะเขาก็รู้ว่ากลุ่มช่วงอายุพวกนั้นเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์พวกนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเป็นผู้ชายสูงวัยอย่างผมอย่างเงี้ยเล่น Facebook ผมจะเจออะไรบางวันก็เจอพวกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก ลดเบาหวานลดความดันอะไรอย่างเงี้ยจะเจอพวกนี้บางวันก็จะเจอพวกผลิตภัณฑ์สำหรับ ศีรษะล้านลดอาการศีรษะล้านบางวันก็จะเจอ ช่วงไหนไปโพสต์เล่นๆแบบ อกหักโสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกวันหนึ่งโฆษณาที่เข้ามาเป็นอะไรโอ้โห น้ำมันพายหรือว่ายันมหาเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้มีกลุ่มนี้ก็มาทำตลาดบนโลกออนไลน์เหมือนกันเห็นไหมว่าลักษณะการยิงโฆษณาของเขาเนี่ยตรงกลุ่มเป้าหมายมากๆนะครับโดยเขาเก็บข้อมูลจากพฤติกรรมการใช้งานออนไลน์ของเรานะครับนั้นถัดมาก็เป็น Instagram นะครับ Instagram เขาก็จะทำตลาดคล้ายๆ Facebook นะครับอีกอันนึงก็จะเป็น สื่อออนไลน์ใหม่ที่เป็นที่นิยมนะครับคือ TikTok นะครับ ทุกวันนี้ยาไปขายอยู่บน TikTok เยอะมากนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับซึ่งกลุ่มนี้ผมกำลังพยายาม ลองเข้าไปจัดการอยู่นะครับแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้มากนะครับ TikTok แล้วก็มี Twitter YouTube Line นะครับพวกนี้นะครับ Line นี่ก็ เข้าถึงคนได้เยอะมากนะครับแล้วก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะครับกับไลน์นะครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับนะนี่ก็จะเป็นช่องทางที่เขานิยมใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ทีนี้เทคนิคในการค้นหาและก็เฝ้าระวังนะครับ เราจะทำยังไงล่ะนะครับปกติเนี่ยเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับนั้นจริงๆผมเชื่อว่าหนึ่งคือเราเจอผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายอยู่ทุกวันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า เราแยกมันออกได้หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ที่ฟังไปทั้งหมดตั้งแต่แรกเนี่ยน่าจะพอแยกได้ละว่าแบบนี้คือน่าจะผิดใช่ไหมครับน่าจะผิดเห็นปุ๊บก็พอจะบอกได้ว่าเอ้ยอันนี้ผิดแน่นะครับหนึ่งคือเราแยกประเภทมันก่อนสองคือมันโฆษณาเกินจริงหรือมันมีเลขทะเบียนสารระบบไหมนะครับเราก็ตรวจสอบมันดูนะครับเราก็ตรวจสอบมันดูถ้าผิดเราก็ดำเนินการนะครับนี้ถ้าเกิดกรณีที่มันไม่มาหาเราเราก็ต้องไปหามันนะครับถ้าเราไปหามันทำยังไงนะครับ เราก็จะ จริงๆเนี่ย เราเหนื่อยช่วงแรกนะครับคือถ้าเราทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังเนี่ยนะครับจริงเราเหนื่อยช่วงแรกแต่เราจะสบายสบายหลังจากนั้นนะครับคือมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองเพราะฉะนั้นผมจะมีวิธีเหมือนคาถาเรียกของผิดกฎหมายเข้ามานะครับ ทำยังไงนะครับก็ใช้เทคนิคนี้เลยนะครับหนึ่งคือหา keyword เป้าหมายนะครับหา keyword เป้าหมายสมมุติว่า เราอยากจะดูผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนล่ะนะครับเราก็ไปเลือกไอ้จากเมื่อกี้ 2.1 ถึง 2.5 ก็ได้นะครับไปดูคำที่เขาต้องห้ามนั่นแหละนะครับว่า ลดความดันลดเบาหวานเหรอก็ได้นะครับก็ลองเอามาสักอันนึงแล้วก็เอาไปค้นนะครับ เราจะค้นในอะไรก็ได้นะครับ ค้นในช่องค้นหาของ Facebook ก็ได้นะครับค้นในช่องค้นหาของ Google ก็ได้นะครับ Google ที่เราชอบใช้ค้นนู่นค้นนี่นี่แหละนะครับ หรือจะไปค้นใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันจะมีตัวเก็บข้อมูลว่าพฤติกรรมคนใช้นะครับเขาเรียกว่าคุกกี้จริงผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะเอาเป็นว่าเขามีชุดที่เก็บข้อมูลพฤติกรรมคนใช้แล้วกันนะครับนั้นเขาจะเก็บข้อมูลว่าเรากำลังสนใจอะไรอยู่นะครับเราสนใจอะไรอยู่นะครับนั้นเนี่ย พวกนี้ไม่ว่าเป็น Google Facebook IG Shopee Lazada เนี่ยเขาไปเอาข้อมูลตรงนี้ที่เดียวกันหมดนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าเราสนใจอะไรนะครับนั้นมันเหมือนมันเชื่อมกันหมดนั้นเนี่ยเราไปค้นคำพวกนี้ใน Google เนี่ยพอเรากลับมาเล่น Facebook เดี๋ยวโฆษณา ที่เกี่ยวข้องกับคำนั้นเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับมันจะโชว์ขึ้นมานะครับนั้นเนี่ย เราลองสังเกตดูก็ได้นะครับเราลองสังเกตดูก็ได้นะครับเสร็จแล้วพอเราลองค้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรต่อนะครับพอเราเห็นโฆษณามันโชว์ขึ้นมาเนี่ย ถ้าสมมติ Facebook ทำอะไรปฏิสัมพันธ์กับโฆษณาครับ ปฏิสัมพันธ์เช่นยังไงหนึ่งไปกดดูนะครับสอง สองคือ จะไปกดไลค์กดโกรธกดอะไรก็ช่างนะครับแต่กดเข้าไปนะครับเพราะถ้าเราไม่กดมันจะไม่มานะครับจะไม่มานึกออกไหม มันทำไมมันไม่มาลองนึกถึงคนทำการตลาดนะครับถ้า สมมุติว่าผมขายของออนไลน์เนี่ย คนที่จะซื้อของเราก็จะต้องมีพฤติกรรมแบบไหนครับเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ถูกป่ะ นะครับชอบกดดูโฆษณาฉะนั้นเนี่ย Facebook ยิงโฆษณาขึ้นมาให้เรานะครับยิงผ่านตาขึ้นมาปุ๊บ เราดูเราไม่กดผ่านเขาก็เราคงไม่สนใจโฆษณาชิ้นนี้นะครับเขาเปลี่ยนโฆษณากลุ่มใหม่ขึ้นมา ยิงขึ้นมาผ่านตา เราเห็น ไม่กด ยิงมา3โฆษณาเราเห็นไม่กดเขาก็รู้แล้วพฤติกรรมเราไม่ใช่คนที่ซื้อของออนไลน์เพราะฉะนั้นโฆษณาจะไม่ค่อยโชว์นะครับโฆษณาจะไม่ค่อยโชว์งั้นถ้าเราไม่อยากรำคาญกับโฆษณาคือไม่ได้ทำงานเฝ้าระวังนะอย่าไปกดอย่าไปยุ่งกับมันคือดูแล้วก็ผ่าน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 ไปนะครับผ่านไปนะครับแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามพอโฆษณาเด้งขึ้นมาปุ๊บโอ้โหลดน้ำตาลลดเบาหวานเราไปกดดูหรือไปกดไลค์กดโกรธอะไรก็ช่างนะครับกดเข้าไปทีเดียวแค่นั้นแหละหลังจากนั้น พอเลื่อนฟีดถัดมาโฆษณาลักษณะเดียวกันมันจะวิ่งมาหาเราเต็มไปหมดเลยนะครับนั้นเนี่ยพอเราเรียนรู้กลยุทธ์แบบนี้นะครับว่าเฮ้ยเขาส่งโฆษณามายังไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายถ้าเราเป็นคนที่จัดการกับโฆษณา เราก็จะทำให้ใช้วิธีการแบบนี้ให้มันวิ่งเข้ามาหาเรางงไหม ไม่งงใช่ไหมนะครับไม่งงเราก็จะไปผมก็จะเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับโฆษณานั่นเองนะครับงั้นเราจะใช้วิธีกดดูเฉยๆก็ได้คือกดเข้าไปดูว่ามันลิงก์ต่อไปไปไหนก็ได้หรือไปกดไลค์กดโกรธก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำถ้าจะกดไลค์นะครับให้เลือกกดโกรธหรือกดเศร้าให้มันนะครับ <laughs> นี่ออกไหมแทนการกดไลค์เพราะอะไรเพราะว่าการกดโกรธกดเศร้าเนี่ยนะครับ มันการโจมตีโฆษณานั้นอย่างหนึ่งนะครับคือกดโกรธกดเศร้าเนี่ยมันทำให้มันด้อยค่า ผมใช้คำว่าด้อยค่านะ ทำให้มันด้อยค่าแล้วพอมันด้อยค่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นFacebook จะเห็นว่าโฆษณาของอันเนี้ยมันคุณภาพต่ำจะไม่ค่อยเอามาโชว์นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือคนที่เขายิงโฆษณามาหาเราเนี่ย เขาจ่ายตังค่าโฆษณานะครับนั้นการที่เราไปปฏิสัมพันธ์เนี่ย ไปกดเศร้ากดโกรธเนี่ยนะครับพวกนี้เขาจะต้องประมูลคำสำคัญแข่งกันนะครับนั้นถ้าพอโฆษณาเขาเนี่ยมีคนไม่ค่อยสนใจไปกดโกรธกดเศร้าเนี่ยพวกนี้ต้องจ่ายค่าโฆษณาแพงขึ้นนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเชิงลึกนะครับพอจ่ายค่าโฆษณาแพงขึ้นเนี่ย คนที่เขาลงโฆษณาเขาจะกำหนดงบโฆษณาไว้เพื่อไม่ให้มันบานปลายนะครับนั้นพอจ่ายโฆษณาแพงขึ้นเนี่ย มีคนไปกดไลค์กดเศร้ากดโกรธมันเยอะๆเนี่ยนะครับเขาจ่ายโฆษณาแพงขึ้นยิ่งกดเยอะงบเขาจะร่วงไปเร็วนะครับนั้นโฆษณาเขาไม่แสดงนะครับหรือจะหยุดแสดงเร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นการโจมตีทางอ้อมนะครับซึ่งผมทำผมใช้อยู่นะนั้นแทนที่เราจะไปกดไลค์กดชอบเนี่ยนะครับไปกดโกรธกดเศร้าให้มันแทนนะครับอันนี้เป็นวิธีการเดียวกันกับ I.O. ที่รัฐบาลใช้นะครับเขาพยายามจะสร้าง Facebook อวตารขึ้นมาแล้วมาทำให้โพสต์อะไรที่โจมตีรัฐบาลเนี่ยด้อยค่านะครับ อันนั้นเราก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ว่าทำยังไงให้มันด้อยค่านะครับ นี้เนี่ยกรณีถ้าเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับพอเห็นโฆษณาที่ผิดกฎหมายเนี่ยเราก็อาจจะเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะครับเก็บหลักฐานคือแคปหน้าจอก่อนที่จะกดนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะทำให้มันยุติหรือไม่แสดงเนี่ยเราก็จะรายงานโฆษณาเพื่อให้ Facebook หรือให้เจ้าของแพลตฟอร์มนั้นลบนะครับผมก็จะเรียกว่าเป็นการ take down นะครับคือเอามาลงนั่นเองนะครับเอามาลงนั่นเองโอเคนะครับนั้นอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการค้นหาและก็เฝ้าระวังคือเป็นกระบวนการคร่าวๆนะครับจริงๆก็ไม่คร่าวหรอกค่อนข้างละเอียดแหละนะครับที่ทำได้ง่ายๆที่อยากให้เอาไปใช้